ทีมตอนนี้อยู่ไหนนะคะลูก มาที่วัดอาซากุสะใช่ไหมคะ
ไม่ฟังจริงๆด้วย
เป็นไงบ้างวัดอาซากุสะ
ป้าทำไมห้ามโยนเหรียญน่ะ
วัดอาซากุสะนี่ คนญี่ปุ่นเขาไม่รู้จักวัดอาซากุสะเขาต้องในชื่อที่เรียกว่าวัดอะไรครับตูครับ
อ่ะก็เลย
วัดอะไรครับ
ป๊าป๊าทำไมห้ามโยนเหรียญนะป๊าทำไมถึงห้ามโยนเหรียญน่ะ
เซนโจอะไรครับเซนโจ โอ้โห นี่คือ
โอ้ยไม่ฟังเลย
มันโจอะไร
สภาพของ
ป๊าป๊าทำไมถึงไม่ต้องโยน
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยปลาคาร์ฟ
ป๊าป๊าทำไมถึงห้ามโยนเหรียญป๊าป๊าตอบ
เดี๋ยวปลาเขาเข้าไปรับประทานลูก
ใช่ไหมต่อ
ปลาเขารับประทานแล้วมันจะติดคอนี่ไงแต่คนก็โยนกันอยู่
อ๋อ แล้วทำไมคนอื่นเขามันทำไมอันที่มันตกอยู่
อืม
ปลาไม่รับประทานอะ
น้ำใสมากเลย
แล้วทำไมมันทำไมเราทำไม
นี่ไงเห็นไหม เขาบอกว่าห้ามเห็นไหม อ่านสิ please do not feed the carp เห็นไหม
กินอาหารปลา
อาหารปลายังยังเขายังไม่ให้เลยเห็นไหม
แล้วเหรียญล่ะ
ก็เหมือนข่าวบ้านเราที่เต่ามันทำไมนะ
ทำไมอ่ะ
เต่า
ทำอะไรอ่ะ
เต่าที่มันอะไรเขา
ไม่รู้
เขาอยู่ไหนไหนของแม่
เขาเหรียญไปอยู่ในกระเพาะอาหารตายใช่ไหมใช่ไหมอืม ก็เหมือนบ้านเรา
โยนเหรียญให้เต่านะ
โอ้แต่น้ำมันใสมากเลยเนาะ
น้ำ เราไม่ชอบกินเหรียญปลาก็ไม่ชอบกินเหรียญครับ
โอ้บุบบับ โอ้ตอนนี้มันเยอะมากเลยอ่ะ
ใสมาก เยอะมาก สวยมาก
ตัวใหญ่มาก
อืม อ่ะ
ตอบแล้วว่าไม่เคยถามว่าไม่เคยตอบตอบยังตอบยังตอบแล้ว
ตอบ
ห้ามรับประทานเดี๋ยวมันรับประทานแล้วติดคอไปจะลูกจ๋า
ตอบ
อย่าบอกบอกบอกให้แอคท่าเราบอกให้สารกับแอคท่า
ประสาท ประสาทยิ้มนะ
ชีส
เนี่ยด้านข้างก็มีช้อปปิ้งตรงนี้ เป็นทางช้อปปิ้ง
ชีสที่ชอบ
อย่าให้อาหาร คนไม่มีดอก
ไม่เหี่ยวหรอก
ข้างในเขาห้ามถ่ายรูป
ครับครับ เข้าใจครับ เห็นแล้วครับ
ถ่ายกล้อง ไหนเข้าไปดูสิ
อืม นี่ไงครับ ที่บอกว่าเป็น ธูปหนึ่งกรัมจะมีกระดาษห่อไว้ให้ นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ ข้างในห้ามถ่ายต้องปิดครับ